ทางเห็นแน่ก็เอาขอ
ไฟแดงซ้อนไฟแดงสามไฟแดงพี่น้อง เงือดไหลว่าโอ้ย อำเภอชนบท เมื่อกี้หนึ่งไฟแดงครับ เกือบมันผ่าไฟแดงเมื่อกี้นะครับ ไฟแดงซ้อนไฟแดงสาม อันนี้ไฟแดงที่สองครับเนี่ย วันนี้มีข้างหน้าอีกครับ ใกล้ๆกันนะครับ ไฟแดงสามไฟแดงซ้อนกันตาย เกือบมันผ่าไฟแดงพี่น้องเลยชนบทเฮ็ดถนนใหม่ ผู้ใดมาทางนี้ระวังเด้อครับ ขับรถเพลินๆครับ เมื่อกี้ มาแต่ บ้านไผ่ ขี่มาฮอดไฟแดงแรก เลี้ยวตาเลี้ยวเบิ่งเห็นไฟแดงนี่แหละครับ ไฟแดงกลาง วันนี้มีไฟแดงอีกพู้นนะครับ สามไฟแดงต่อกันครับ ใกล้ๆกัน ห่างกันแค่100 เมตร ไฟแดงซ้อนไฟแดง ซ้อนของซ้อน นะครับ ไฟแดงอีกด้วยนะครับนี่100 เมตรนะครับ ไฟแดง100 เมตรพี่น้อง เฮ็ดถนนใหม่ครับ ชนบท ไฟแดงอีกว่าไหน โอ้ เกือบเป็นผ่าไฟแดงถึงรถตัน โรงพยาบาลชนบท โอเคครับ อันนี้เป็นอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นนะครับ ทาง นี้จะไป มันจา เป็นสี่เลนหมดแล้วครับ ทางมาจากบ้านไผ่ครับเนี่ย สี่เลนหมดแล้ว นี้จะไปมันจาครับเนี่ย มันจาไปแก้งคร้อก็กำลังทำสี่เลน ก็จะเป็นสี่เลนหมดนะครับ ขอบคุณครับ